สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับผมมื้อนี้พ้อกับบ่าวนัดฮักนัด ชาแนล อีกคือเก่านะครับผม มื้อนี้ผมก็ได้ตำบักหุ่งตำซั่วว่าซั่นกลับมาจากทำงานครับบ่าวนัดมาจากทำงาน เพิ่นเอาไว้ตู้เย็นให้ว่าซั่นโอ้เพิ่นฮู้ว่าบ่าวนัดมักตำบักหุ่งว่าซั่นโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เอาไว้ให้เอ้าพี่น้องจัดแล้วได้บาดนี้แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องครับแซ่บพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเอาว่าซั่นพี่น้องเพิ่นบ่ได้ตำเองดอกแซ่บอันนี้ตำไทยครับเพิ่นใส่ช้อนกลางแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นกินกันเพิ่นก็ใส่ช้อนกลาง กินร้อนช้อนกลางอะนะเพิ่นเอาไว้ให้บ่าวนัดก็ได้บ่ได้กินสู่พี่น้องเบิ่งดนแล้วน้อครับคำใหญ่ๆจักบาทให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะมีหมกหอยนำพี่น้องอืมปลาทูเค็มถึงใจวันก็หลายๆ อืม บ่าวนัดวันผักบุ้งเบิดล่ะ ยังอยู่ตัวนี้ สิเฮ็ดอันหนึ่งสู่พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง อืมมีหน่อไม้นำพี่น้อง เราก็เห็นหน่อไม้ ตำไทยบ่ได้กินแล้วพี่น้อง เอาไว้ให้เด็กน้อย ที่แล้วว่าสิกินนั่นแหละ เฉพาะตัวนี้ก็อิ่มแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลง เสียงกระแตครับพี่น้อง เข้าปากได้บ่พี่น้องคำใหญ่ๆนี่ อืม มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาเร็วค่ะ อมหน่อยเนาะมา อึ๊บอึ๊บอ่ำ อ๋อมือพ่อเปียกเอ้ยมือพ่อเผ็ด อ่ะกินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ กินให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะ ลูกสาวครับ ลูกสาวเบานัด อืม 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 กินอยู่ตัวนี้สงสัยหิวพี่น้อง อืมเอาเฮียช่วยบานนี้ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหม ทุจ้าท่านผู้ชมหน่อยเร็วทุจ้าก่อน จ้าเออหนูชื่ออะไรน้องเนย น้องเนยใช่ไหม ทุจ้าแล้วเนาะอืม ทุจ้าแล้วอ่ะกินอีกดิ อืม อืมสงสัยหิวพี่น้อง ลูกบ่าวนัดหิวพี่น้องเอ้ย อืมอืม ถ้าสัน บ่าวนัดไปป้อนข้าวลูกสาวกันเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คันผิดพลาดประการใดคันอัน บ่ถูกใจเฮ็ดให้ท่านผู้ชมบ่ถูกใจจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ สำหรับมื้อนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนกับลูกสาว ลูกสาวหลาชื่อน้องเนยอืม สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้าเร็วทุจ้าก่อน ทุจ้าเร็วจ้า เออบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย บ๊ายบาย